สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารโอลิมปิก2024 กันต่อครับ เมื่อวานนี้มีโปรแกรมการแข่งขันของนักกีฬาทีมชาติไทยหลายรายการมีทั้งแพ้แล้วก็ชนะมาดูสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างต้องบอกว่าโซนทางเอเชียของเราเนี่ยโกยเหรียญกันอย่างต่อเนื่องและทางด้านทีมชาติไทยเองนะครับตอนนี้ยังไม่มีเหรียญแต่ว่าก็มีลุ้นเหรียญ ซึ่งในแต่ละชนิดกีฬาก็กำลังทำการแข่งขันอย่างต่อเนื่องบางชนิดก็แพ้บางชนิดก็ชนะเข้าสู่รอบถัดไปอย่างเช่นทางด้านรัชนกอินทนนท์เนี่ยนะครับทะลุเข้ารอบ8คนสุดท้ายสำหรับการแข่งขันแบดมินตันหญิงเดี่ยวนะครับแล้วก็มาดูตารางแข่งขันช่องถ่ายทอดสดนักกีฬาทีมชาติไทยตอนนี้มีหลายชนิดหลายรายการนะครับสำหรับวันที่1สิงหาคม2567เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ สรุปผลการแข่งขันเมื่อวานนี้ในกีฬาประเภทยิงปืน ทีมชาติไทยนะครับส่งทางด้านทองผาภูมิวงสุขดีรอบคัดเลือกปืนยาว3ท่า50เมตรชายซึ่งก็ถือได้ว่าการแข่งขันในรายการนี้ทองผาภูมิ ก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับจบที่อันดับ39มี578คะแนนก็ไม่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกนะครับ ต่อมาเป็นรายการ แบดมินตันชายเดี่ยวครับ กุลวุฒิวิทิตสารเจอกับ เคลคอโยเนนจากฟินแลนด์นะครับผลการแข่งขันก็คือกุลวุฒิสามารถเอาชนะ ฟินแลนด์ไปได้2-0 เกมโดยที่เกมแรกเอาชนะได้21-4 แล้วก็เกมที่2นะครับเป็นกุลวุฒิสามารถเอาชนะทางด้านฟินแลนด์ในลักษณะที่ฟินแลนด์เนี่ย ทางด้านแคลเขาขอแบบยอมแพ้เลยนะเนื่องจากว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจ็บเข่าด้วยนะครับเท่าที่แอดมินได้ดูมาแต่ว่าทั้งนี้นะครับก็คือเหมือนกับแต้มมันขาดเยอะมากแล้วก็ ทางแคลเขารู้ตัวดีว่าเขาสู้ไม่ไหวก็เลยขอยอมแพ้วิวไปนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย วิวกุลวุฒิเนี่ยนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบ16คนสุดท้ายในแบดมินตันชายเดี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับวิวด้วยขอให้ชนะ ในแมตช์ถัดไปแล้วก็ขอให้เข้าสู่รอบลึกขึ้นจนได้ลุ้นเหรียญนะครับ ต่อมาเป็นกีฬาแบดมินตันเช่นเดียวกันครับเป็นแบดมินตันประเภทหญิงเดี่ยว รัชนกอินทนนท์สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ จาก ไต้หวันได้นะครับ2-0 เกมคะแนน 21-19 แล้วก็ 21-15 ต้องบอกว่าในเซตแรกเนี่ย รัชนกนำเยอะมากนะแต่ว่าทางด้านไทซื่อหยิง จากไต้หวันสามารถที่จะ ทำคะแนนนะครับแล้วก็ไล่ตามมาติดๆแล้วก็มาช่วงจังหวะที่คะแนนนะครับอยู่ที่20-19เนี่ยโอ้โหระทึกมากแต่สุดท้ายแล้ว รัชนกก็จบสกอร์ได้สวยนะครับแล้วก็สามารถปิดเกมได้ ต่อมาเนี่ยในเกมที่2รัชนกก็ยังสามารถเล่นได้ดีนะมีลูกเล่นเยอะมากนะครับแล้วก็สามารถหลอกล่อทางด้านไทซื่อหญิง ทำให้เขาเนี่ยสับสน ในการเล่นด้วยนะครับสุดท้ายแล้ว รัชนกก็สามารถเอาชนะไทซื่อหญิงได้ในเกมที่2ด้วยคะแนน21-15 ซึ่งก็ชนะ ขาดลอยนะครับ2-0 เกม ทำให้รัชนกเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายสำหรับแบดมินตันหญิงเดี่ยวส่วนไทซื่อหญิงก็ตกรอบไปต้องบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างแบบมีดราม่าแล้วก็มีความเศร้าปนๆหน่อยนะเนื่องจากว่าทั้งคู่นะครับเป็นเพื่อนกันแข่งขันกันมานานมากแล้วก็กอดคอกันร้องไห้เลยคือต้องมีคนใดคนหนึ่งผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปแล้วก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งตกรอบล่วงลงมาสุดท้ายแล้วก็เป็นรัชนกจากไทยเข้าสู่รอบต่อไปก็ทะลุเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายส่วนทางด้านไทซื่อหญิงก็ตกรอบไปนั่นเองนะก็เป็นอะไรที่เราได้ดูแล้วเนี่ยเขากอดคอกันร้องไห้ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ยาวนานแสนนานที่เขาแข่งขันกันมาและ ในการแข่งขัน โอลิมปิกเกม 2024 ในครั้งนี้ ก็จะต้องมีใคร ที่แพ้แล้วก็ชนะฉะนั้นนะครับเป็นเรื่องของเกมกีฬานะ เราก็มาติดตามชมเชียร์ รัชนกอินทนนท์ในการแข่งขันแบดมินตันหญิงเดี่ยวกันต่อ ในรอบ 8 คนสุดท้ายนะครับและกีฬาต่อมาที่ทีมชาติไทยแข่งขันก็คือมวยสากล รุ่น 75 กิโลกรัมหญิง ใบสนมณีก้อนพบกับนักชกจากเจ้าภาพฝรั่งเศสผลการแข่งขันก็เป็นเอกฉันท์นะครับว่า ทางด้านใบสนเนี่ยแพ้ให้กับนักชกจากฝรั่งเศสไปก็คือ 0-5 กันเลยนะ โดยกรรมการคนแรกให้ใบสน 28 ให้ฝรั่งเศส 29 กรรมการคนที่2นะครับให้ไทย 27 ให้ฝรั่งเศส 30 กรรมการคนที่3ให้ไทย 27 ให้ฝรั่งเศส 30 กรรมการคนที่4ให้ไทย 27 ให้ฝรั่งเศส 30 แล้วก็กรรมการคนที่5ให้ไทย 27 แล้วก็ให้ฝรั่งเศส 30 อันนี้เป็นคะแนนจากกรรมการทั้ง 5 คน ก็ต้องบอกว่าเป็นเอกฉันท์แล้วก็เท่าที่เราได้ดูไลฟ์สดในการแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับก็เห็นได้ชัดเจนว่าใบสนเป็นรองนักชกจากฝรั่งเศสเนื่องจากว่าช่วงตัวช่วงหมัดด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเขาออกหมัดได้ดีแล้วก็แม่นยำด้วยก็ถือว่าเป็น ชัยชนะของฝรั่งเศสที่เป็นเอกฉันท์แล้วก็ใบสนมณีก้อนอายุเพิ่ง 22-23 นะครับก็ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็สามารถที่จะไต่เต้าขึ้นไปแล้วก็เพิ่มศักยภาพของฝีมือขึ้นไปอีกได้ในอนาคตนั่นเองก็มาติดตามชมเชียร์กันต่อสำหรับใบสนก็ตกรอบไปนะครับ แล้วก็กีฬาต่อมานะครับเป็นแบดมินตันอีกนะคุณผู้ชม แบดมินตันทีมชาติไทยประเภทคู่ผสมนะครับอันนี้ก็เสียดายมากๆเสียดายจริงๆเมื่อคืนนี้นะครับเป็นรอบก่อนรองชนะเลิศถ้าชนะแมตช์นี้ก็เข้าสู่รอบรองแล้วนะครับแต่เราก็ตุ๊บไปนะครับก็คือคู่ผสมระหว่างเดชาพล ปวรานุเคราะห์แล้วก็ ทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยครับเป็นคู่ผสมของทีมชาติไทยพบกับ อาริสะฮิงาชิโนะ แล้วก็ยูตะวาตานาเบะนะครับจากญี่ปุ่น ของเราก็แพ้ญี่ปุ่นไปนะครับ 2-0 เกมด้วยคะแนน 23-21 แล้วก็ 21-14 ต้องบอกว่าในเกมแรกเนี่ย โอ้โห รุ้นใจจดใจจ่อคิดว่าเราจะชนะด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นทางด้านญี่ปุ่นเขาสามารถพลิกกลับไปชนะได้แล้วก็เกมที่2เนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขายังแข็งแกร่ง เราก็พยายามเต็มที่นะครับในการที่จะทำแต้มแล้วก็หาลูกเล่นหรือว่าหาจังหวะ ที่จะตีทำแต้มให้ได้แต่ว่าญี่ปุ่นแข็งแกร่งนะครับและในส่วนหนึ่งเลยของเราก็ค่อนข้างมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างก็ทำให้เกมที่เล่นกับญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างดูแล้วนะคุณผู้ชมเหมือนกับ นักกีฬาเนี่ยพยายามเต็มที่แล้วก็อาจจะมี การเสียสมาธิบ้างแล้วก็มีในเรื่องของความซีเรียสอยู่บ้างก็ทำให้ญี่ปุ่นสามารถเอาชนะไปได้ในที่สุดจบเกมก็ชนะ 2-0 เกม ปอป้อกับบาสนะครับก็หยุดที่ ตรงนี้สำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 นะครับส่วนญี่ปุ่นก็ได้ไปต่อนั่นเอง นี่ก็เป็นรายละเอียดสรุปผลการแข่งขันของทีมทัพนักกีฬาไทยทั้งหมดเมื่อวานนี้ขาดตกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้1สิงหาคม 2567 กันต่อซึ่งต้องบอกเลยว่าก็มีลุ้นเหมือนกันนะในหลายรายการหลายกีฬานะครับ การแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ปารีส 2024 วันนี้ชิงเดือดทั้งหมด 18 เหรียญทองนะครับประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ซึ่งมาจากว่ายน้ำ 4 เหรียญทอง เรือพาย 4 เหรียญทอง กรีฑา 2 เหรียญทอง ยูโด 2 เหรียญทอง เรือใบ 2 เหรียญทอง เรือแคนู 1 เหรียญทอง ฟันดาบ 1 เหรียญทอง ยิมนาสติก 1 เหรียญทอง แล้วก็ยิงปืนอีก 1 เหรียญทอง โดยโปรแกรมการแข่งขันของทีมทัพนักกีฬาไทยในแต่ละรายการที่มีการแข่งขันวันนี้ดังนี้ก็คือแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวรอบ 16 คนสุดท้ายครับเวลา 15:10 น.ทางด้านวิวกุลวุฒิวิทิตสารนะครับจะทำการแข่งขัน แล้วก็ ต่อมานะครับเป็นประเภทชายคู่รอบก่อนรองชนะเลิศครับเวลา 18 นาฬิกาสุภักจอมเกาะกับทางด้านกิตินุพงศ์เกตเรนนะครับพบกับหลี่หยางกับหวังชิลินจากไต้หวันนะครับก็มาติดตามชมเชียร์กันแบดมินตันเรายังพอมีหวังนะครับ แล้วก็ประเภทหญิงเดี่ยวรอบ 16 คนสุดท้ายนะครับอีกคนหนึ่งของทีมชาติไทยนะครับ เวลา 23:30 น.สุภนิดาเกตทองคนนี้ก็ฟอร์มไม่ธรรมดานะครับจะพบกับทางด้านอากาเนะ ยามากุชิจากญี่ปุ่นนะครับมาติดตามชมเชียร์กันได้เลย ต่อมาเป็นมวยสากลครับยังไม่หมดนะมวยสากลรุ่น 50 กิโลกรัมหญิงรอบ 16 คนนะครับเวลา 16:16 น.จุฑามาศรักษัตริย์พบกับทางด้านซาบีนาโบโบกูโลวาจากอุซเบกิสถานก็มาติดตามชมเชียร์กันแล้วก็รุ่น 63.5 กิโลกรัมชายรอบ 8 คนย้ำว่ารอบ 8 คนนะเวลา 2:20 น.บรรจงศิลป์สิริพบกับเอริสรันดี้นะครับจากคิวบาต้องบอกว่างานนี้หนักหนักมากจริงแต่ว่าเป็นรอบ 8 คนแล้วนะครับถ้าเราสามารถเอาชนะในรอบนี้ได้การันตีเหรียญทองแดงเลยนะสำหรับมวยสากลนะครับต้องมาชมเชียร์กันนะครับมาลุ้น มาภาวนาช่วยกันนะคุณผู้ชมแล้วก็ กีฬาต่อมาคือกอล์ฟครับกอล์ฟของเราก็ไม่เป็นสองรองใครก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับเวลา 14 นาฬิกาบุคคลชายกิรเดชอภิบาลรัตน์นะครับกับพัชระคงวัดใหม่ กีฬาประเภทเรือใบนะครับประเภท ILCA 7นะครับ 13 นาฬิกา อาทิตย์มิเคลโรมานิกนะครับ จะทำการแข่งขันแล้วก็ประเภท ILCA 6นะครับเวลา 13 นาฬิกาโซเฟียเกลมอนโกเมอรี่นะครับจะทำการแข่งขันแล้วก็จักรยาน BMX Racing ชายครับเวลา 1 นาฬิกานะครับคือตี 1โกเมศสุขประเสริฐทำการแข่งขันนะครับนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันของทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับก็มาส่งใจเชียร์กันประจำวันที่ 1 นะครับสิงหาคม 2567 ซึ่งนะครับก็มีทั้งแข่งขันในค่ำคืนของวันที่ 1 คือวันนี้ด้วยแต่ว่าเวลาอาจจะเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับก็ต่อติดตามชมกันได้คุณผู้ชมทีนี้ช่องทางการถ่ายทอดสดโอลิมปิก 2024 แอดมินขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่อง T Sport 7 ถ่ายทอดสดเวลา 14 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาแล้วก็ 21 นาฬิกาถึงตี 1ช่อง 7 HD หมายเลข 35 ถ่ายทอดสดเวลา 15 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาช่อง MCOT HD หมายเลข 30 ถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาแล้วก็ PPTV ช่อง 36 ถ่ายทอดสดเวลา 22 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกาคือตี 2นะครับขณะที่ทางด้าน AIS นะครับแล้วก็ True เนี่ยเขาถ่ายทอดสดให้ตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคุณผู้ชมในการแข่งขันในวันนี้ทีนี้มาดูสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้นะครับโอ้โหจีนแซงมาแล้วนะย้ำว่าจีนเนี่ยแซงมาแล้วประจำวันที่1สิงหาคม2567ก็สรุปมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ จีนรั้งอันดับที่1ของตารางเหรียญรางวัลตอนนี้มี9เหรียญทอง7เหรียญเงิน3เหรียญทองแดงเหรียญรวม19เหรียญอันดับที่2ฝรั่งเศส8เหรียญทอง10เหรียญเงิน8เหรียญทองแดงเหรียญรวม26เหรียญอันดับที่3ญี่ปุ่น8เหรียญทอง3เหรียญเงิน4เหรียญทองแดงเหรียญรวม15เหรียญปีนี้ญี่ปุ่นมาแรงพอสมควรนะแล้วก็อันดับ4ออสเตรเลีย7เหรียญทอง6เหรียญเงิน3เหรียญทองแดงเหรียญรวม16เหรียญอันดับที่5สหราชอาณาจักร6เหรียญทอง6เหรียญเงิน5เหรียญทองแดงเหรียญรวม17เหรียญ อันดับที่6เกาหลีใต้6เหรียญทอง3เหรียญเงิน3เหรียญทองแดงเหรียญรวม12เหรียญอันดับที่7สหรัฐอเมริกา5เหรียญทอง13เหรียญเงิน12เหรียญทองแดงเหรียญรวม30เหรียญจะเห็นได้ชัดว่าสหรัฐเนี่ยเหรียญเงินเยอะนะครับเพราะว่า สหรัฐไม่สามารถที่จะทำเหรียญทองได้นะครับได้มาเหรียญเงินก็ชาติอื่นก็ได้เหรียญทองไปนะแล้วก็อันดับที่8อิตาลี3เหรียญทอง6เหรียญเงิน4เหรียญทองแดงเหรียญรวม13เหรียญอันดับที่9แคนาดา2เหรียญทอง2เหรียญเงิน3เหรียญทองแดงเหรียญรวม7เหรียญอันดับที่10เยอรมนี2เหรียญทอง2เหรียญเงิน2เหรียญทองแดงเหรียญรวม6เหรียญอันดับที่11ฮ่องกง2เหรียญทอง2เหรียญทองแดงอันดับที่12สวีเดน1เหรียญทอง1เหรียญเงิน2เหรียญทองแดงอันดับที่13เนเธอร์แลนด์1เหรียญทอง1เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงอันดับที่14จอร์เจีย1เหรียญทอง1เหรียญเงินร่วมกับนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็อันดับที่16มีเบลเยียมคาซัคสถาน แอฟริกาใต้นะครับมีชาติละ1เหรียญทองแล้วก็2เหรียญทองแดง อันดับที่19มีโครเอเชียโกเตมาลาไอร์แลนด์โรมาเนียมีชาติละ1เหรียญทอง1เหรียญทองแดงอันดับที่23มีอาร์เจนตินาไอเซอร์ไบจานสโลวีเนียเซอร์เบีย อุซเบกิสถานมีชาติละ1เหรียญทองอันดับที่28ฮังการี2เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงอันดับที่29เกาหลีเหนือ2เหรียญเงินอันดับที่30บราซิล1เหรียญเงิน3เหรียญทองแดงอันดับที่31โปแลนด์1เหรียญเงิน2เหรียญทองแดงอันดับที่32จะมีโคโซโว เม็กซิโกสวิตเซอร์แลนด์ตุรกีมีชาติละ1เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงอันดับที่36มีฟิจิ มองโกเลียตูนิเซียมีชาติละ1เหรียญเงินอันดับที่39มีอินเดียแล้วก็มอลโดวามี2เหรียญทองแดงอันดับที่ มีออสเตรีย อียิปต์ สเปน กรีก สโลวาเกียนะครับ แล้วก็ทาจิกิสถาน ยูเครน มีชาติละ 1 เหรียญทองแดง ส่วนทีมชาติไทยตอนนี้นะครับ ยังไม่มีเหรียญรางวัลใดๆนะ ก็รอติดตามชมเชียร์นะครับ นี่เป็นสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ แอดมินสรุปช่วงประมาณสายๆของวันนี้นะครับ ก็มาติดตามกันต่อครับคุณผู้ชมรวมถึงมาชมเชียร์โปรแกรมการแข่งขันของทีมทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ในวันนี้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารโอลิมปิกเกม 2024 แล้วก็กีฬาอื่นด้วยสวัสดีครับ